นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ พูดถึงเรื่องความเชื่อนี่ท่านผู้ฟังคนเรานี่ก็แปลกประหลาดกันไปหลายอย่าง บางคนก็เชื่อเรื่องโลกหน้าขยันทำบุญจนตัวเองแทบจะไม่มีจะกิน ทำบุญจนผอมกระรอง ทำเองไม่ทำเปล่ายังเชิญชวนให้คนอื่นมาทำบุญแบบทุ่มเทเช่นเดียวกับตน ใครไม่ทำด้วยก็ไปแช่งชักหักกระดูกเขา จนลืมไปว่าถ้าทำบ้าแบบนี้มันจะได้บุญจนกระทั่งมาเกิดใหม่แล้วก็มีสุขล้นพ้นได้ยังไง ทาริสร้างศัตรูเสียตั้งแต่ยังไม่ทันได้ไปเกิดใหม่ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคนพวกนี้หวังโลกหน้าจนเกินไปนั่นเองคนแบบนี้ก็มี บางคนที่คุณประกอบรู้จักเนี่ย เขาคงจะทุกข์กับชีวิตในชาตินี้มากเขาเรียกวิตกจริต มีเท่าไหร่ขนไปทำบุญหมดประเคนสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารมีเท่าไหร่ก็ทุ่มลงไป หวังจะมาเกิดใหม่ให้สุขสามประการ ขอมีเพียบพร้อมทุกอย่างด้วยไม่หวังอะไรในโลกนี้แล้ว วันๆก็ครุ่นคิดถึงเรื่องทุกข์จนจิตใจเศร้าหมองสังกตายอยู่เพื่อรอวันตายไปวันๆพอเห็นใครเขาสนุกรื่นเริงสนุกสนานก็ไปค่อนแคะว่าเขาอันนี้ก็เกินไป ส่วนบางคนก็ไม่เชื่อเรื่องโลกหน้าเอาเสียเลยใครมาพูดเรื่องกรรมดีกรรมชั่วโลกนี้โลกหน้านี่แม่ตะเพิดไล่หมด เพราะไม่เชื่อไอ้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่เชื่อว่าจะได้กลับมาเกิดใหม่ เชื่อแต่ว่าชีวิตในโลกนี้เท่านั้นที่สัมผัสได้จริงจัง เมื่อเชื่อแบบนี้แล้วก็ไม่ยอมไปทำบุญไม่หวังโลกหน้า ขอสนุกสุดขีดกับโลกจริงๆในตอนนี้เท่านั้น ใครจะทำดีทำบุญไปไหนข้าก็ไม่สนขอให้ข้ามีสุขคนเดียวก็พอเพียงแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างเอาคนแบบนี้ในโลกนี้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน ทีนี้เรื่องที่คุณประกอบเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่อง ของผู้หญิงคนหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณประกอบผู้เล่าเนี่ยแหละ สมมุติว่าชื่อเจ๊บากันแล้วกัน ที่ไม่ได้ใช้ชื่อจริง แม้ว่าเจ้าของเรื่องนี้จะสิ้นชีพไปนานแล้ว ก็เพราะว่าคนอย่างเจ๊บาเนี่ยเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่แกเป็นคนที่ใครแตะต้องไม่ได้เป็นคนจริงจังทุกเรื่อง แถมเป็นคนที่อาฆาตมาร้ายรุนแรงซะด้วย ถามว่ากลัวไหมที่เอาเรื่องของแกมาเล่านี่กลัวความอาฆาตมาร้ายของแกหรือเปล่ากลัวบาปกลัวกรรมอะไรหรือเปล่าไม่หรอก อยากจะให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าบาปกรรมนะมันมีจริงอย่าได้ริโกงบาปโกงกรรมอีกเลย เพราะคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครคาดคิดถึง คนน่ะอาจจะคาดไม่ถึงแต่กฎเกณฑ์ของบาปกรรมก็อย่างที่รู้ๆกันนะว่ามันซับซ้อนนัก ผลของกรรมนี่ทำงานได้เยี่ยมยอดชนิดไม่มีมนุษย์คนไหนจะทำได้ก็แล้วกัน คุณประกอบเล่าว่า เจ๊บาหรือว่าบุษบาคนนี้แกไม่ใช่คนพื้นบ้านแต่ว่าคำเรียกชื่อเก่าแก ก็บอกอยู่แล้วว่าแกเป็นคนจีน หรือว่ามีเชื้อจีน ชื่อเก่าแกคือเจ๊บวย ชื่อใหม่แกชื่อเจ๊บา แกซัดเซมาจากไหนไม่มีใครรู้รู้แต่ว่าแกไปอยู่มาก็หลายที่กว่าจะมาปักหลักที่หมู่บ้านนี้ได้แกก็สาวใหญ่เต็มตัวแล้ว แกมาเช่าบ้านอยู่ที่หน้าวัดเปิดร้านของชำเล็กๆน้อยๆอยู่ไปอยู่มาแกก็ท้องโตขึ้นมาซะเฉยๆโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าพ่อของเด็กเป็นใคร ซึ่งคนที่เขารู้กันก็คงมีอยู่หรอกก็ทำนองเดียวว่าคนสมัยนี้ชอบพูดว่าปิดกันให้แซดนะก็ได้แต่เดาๆกันไป ต่อมาไม่ช้าไม่นานก็ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่แว่นนะบ้านแตก แกโดนนางไฝเมียแกไล่ตะเพิดออกจากบ้านตอนถูกไล่ก็แลดูแกก็ไม่ได้อีนางขังขอบอะไรก็แค่หอบผ้าหอบผ่อนข้ามมาฟากบ้านตรงกันข้ามก็คือบ้านเจ๊บานั่นแหละ เรื่องราวมันก็เลยจบลงตรงนั้นแหละไม่ต้องมีคำอธิบายกันให้สืบความยาวสาวความยืดละ สองบ้านนั้นก็มองหน้ากันไม่ติดกันไปตลอดชาติ ส่วนผู้ใหญ่แว่นก็สิ้นบุญบารมีที่จะได้เป็นผู้นำหมู่บ้านก็ตรงนี้ล่ะ คนสมัยก่อนเขาจริงจังเห็นว่าทำไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเขาก็ยกมือไล่ออกตามระเบียบ เพราะว่าถ้าจะรอให้แกนึกละอายใจลาออกเองคงจะนาน เพราะขนาดมีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนทนโทษอยู่แกก็ยังแอบข้ามฟากไปมีอะไรอะไรกับเจ๊บา จะมีความละอายหรือเกรงกลัวต่อบาปก็ไม่มีนับประสาอะไรกับการดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ในบ้านตัวเองยังไม่มีศีลมีธรรมแล้วจะไปดูแลความสงบของลูกบ้านยังไงได้ ส่วนนางไฝเมียผู้ใหญ่แว่นแกก็เลี้ยงลูกแก เรื่อยไประทมไป เขาว่าแบบนี้มันยิ่งใกล้ก็ยิ่งเจ็บเพราะบ้านมันอยู่ติดกันใกล้กันข้ามรั้วข้ามถนนนี่ เห็นกันทุกวันตอกย้ำความทุกข์ทุกวัน เป็นบางคนก็คงทนไม่ได้เผลอๆอาจจะลากอีโต้มาไล่เฉาะกะโหลกกันสักวัน แต่น่านับถือน้ำใจนางไฝเพราะว่านางไฝไม่ได้ข้ามฟากไปตบใครหรือด่าใครกระทบรั้วให้ชาวบ้านเอาไปเล่าลือกัน เจ๊บาเองต่างหากที่ข้ามฟากไประรานเขาบ่อยๆเพราะว่าหึงหวงคนที่ตัวเพิ่งจะแย่งเขามาแหละ ไอ้เรื่อง หนึ่งชายสองหญิงเนี่ย ชาวบ้านเขาพากันส่ายหน้าอิดหนาระอาใจไปทั่วเพราะว่าบางทีผู้ใหญ่แว่นก็เหมือนยังตัดนางไฝไม่ขาด ก็พร่ำพิไรถึงเจ๊บาก็ไปยืนด่ากราดนางไฝก็เคยมีแบบนี้ก็มี ทำอะไรคนของตัวไม่ได้ก็ไปทำคนอื่นเขาเป็นการซ้ำเติมความชอกช้ำส่วนผู้ใหญ่แว่นหรือว่าอดีตผู้ใหญ่บ้าน ทีแรกก็ทำท่าจะหวนคืนไปหานางไฝนางไฝก็ใจแข็งพอตัว แกไม่อือออะไรไปกับอดีตสามีด้วยผู้ใหญ่แว่นก็เลยไม่มีที่ไปแล้วแล้วแกก็กลัวเจ๊บาหงอเชียว ใครที่ได้เห็นชะตากรรมของอดีตผู้ใหญ่ก็มีทั้งสมเพชและสมน้ำหน้ากันทั้งนั้น ความสิ้นยศหมดลายนั้นไม่เพียงถูกถอดจากตำแหน่ง แต่ยังหมายถึงความเป็นลูกผู้ชาย แล้วก็ความมีตัวตนของแกด้วยแกโดนเจ๊บากำราบสมอบเลย อดีตผู้ใหญ่บ้านที่เคยเกลือกไกลตอนนี้เชื่องยังกับหมาแก่ๆเมียใช้ทำอะไรก็ทำหมดอะซักผ้าถุงให้เมียเหย่งเหย่งโดนเมียด่าต่อหน้าชาวบ้านก็บ่อยไปแบบนี้แล้วจะไม่ให้แกกลุ้มได้ไง ผลสุดท้ายแกก็ติดเหล้าแล้วก็ผูกคอติดขื่อบ้านอำลาโลกไปเสียตั้งแต่ลูกชายยังไม่ทันถึง2 ขวบด้วยซ้ำ เจ๊บาทำศพให้ผัวแบบขอไปทีให้มันจบๆไปยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าแกไม่เชื่อว่าประเพณีทำศพนี่มันจะช่วยอะไรได้ แต่เสียงชาวบ้านเขาเล่าลือกันว่าเจ๊บา รับเงินที่ชาวบ้านใส่ซองมาทำบุญริบซะเรียบวุฒเลยแถมไม่เอาเงินใส่ซองถวายพระที่มาสวดสักซองเดียว ตายนั้นก็ตายไป มันจะไปอะไรกันนักหนาพระก็มาฉันข้าวแล้ว ประเคนให้ฉันไปแล้วจะเอาอะไรอีกอะ ชาวบ้านก็ส่ายหัวและค่อนข้างเชื่อว่าแกเป็นคนประหลาด เป็นคนไร้ศาสนาแล้วก็ควรจะเลิกยุ่งด้วยน่าจะดีที่สุด แล้วพออดีตผู้ใหญ่แว่นตายทรัพย์สมบัติติดตัวอันได้แก่บ้านที่นางไฝกับลูกยังอยู่แล้วก็ที่นาของเขา เจ๊บาแกก็ริบเรียบ เพราะว่า นางไฝนี่ไม่ได้จดทะเบียนกันในขณะที่แกฉลาดในเรื่องนี้มากกว่านางไฝ พอท้องปุ๊บก็ให้ นายแว่นไปจดทะเบียนกับตนปั๊บเลย เจ๊บาก็เอาเรื่องที่นายแว่นจดทะเบียนกับตนถูกต้องตามกฎหมายการที่แกมีลูกและการที่นายแว่นตายกับตนที่เป็นเมียคนล่าสุดเอามาอ้าง จากนั้นก็ไล่แม่ลูกออกจากที่ของนายแว่นไปเสีย แม่ลูกพวกนั้นจะไปอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับแกนะ พอผู้ใหญ่แว่นตายแกต้องเลี้ยงลูกคนเดียวก็ดูเหมือนว่าเจ๊บาแกก็ไม่ได้วิตกทุกข์ร้อนอะไร ไม่รู้สึกรู้สมอะไรกับการที่ขาดสามีแกก็ยังคงเป็นเจ๊บาคนเดิมอย่างไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าผู้ชายในหมู่บ้านทั้งโสดทั้งแก่ทั้งพ่อม่ายและพวกเมียเผลอทั้งหลายแหล่ ก็พากันกลัวแกเหมือนกลัวผี หากมีความจำเป็นที่จะต้องไปวัดบางคนยอมเดินอ้อมไปอีกทางไม่รู้กลัวอะไรกันนักหนา แต่กระนั้นอาชีพของเจ๊บากลับรุ่งเรืองเอาเรื่อยๆทั้งที่ปากก็บอกว่าเจ๊บาเนี่ยเป็นพวกที่ตนไม่สมควรจะยุ่งด้วย แต่พอเจ๊บาประกาศขายของแบบลดแลกแจกแถมแล้วยังให้เชื่อได้ไม่อั้นข้าวของในร้านก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเพราะใจเจ๊บาใจกว้างเป็นแม่น้ำเชียว ยอมให้ซื้อเชื่อได้ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ จะเลือกจ่ายแกแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นเป็นรายเดือนรายปีรายสะดวกแกรับได้หมด บางคนสามารถซื้อของเชื่อจากร้านเจ๊บาข้ามปีได้เลยไม่มีอดพวกก็แห่กันเข้าร้านเจ๊บายังกับของเขาแจกให้ฟรี พวกที่ย่ามใจไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรก็ซื้อดะ เห็นว่าซื้อเชื่อได้ก็ตะบี้ตะบัน เชื่อเข้าไปไม่นานนักร้านของเจ๊บาจากที่เป็นเพียงร้านของชำธรรมดาธรรมดา ก็ขยับขยายขายของมากขึ้นมากขึ้นทุกที หลังๆนี่ใครจะซื้อตู้ซื้อเตียงซื้อผ้าห่มถ้วยโถโอชามยาฆ่าแมลงปุ๋ยยาฆ่าหญ้าเนี่ย มาซื้อที่ร้านเจ๊บาหมด ถ้าที่ร้านแกไม่มีของพวกนี้หรืออะไรที่ลูกค้าต้องการจะขายแกก็เป็นธุระไปจัดหามาให้เสร็จสรรพ บางคนไม่มีเงินแต่ว่าลูกหลานอยากจะได้จักรยานก็พากันมาร้านเจ๊บา แล้วก็ขึ้นรถพากันไปซื้อในเมืองก็มีซื้อแล้วเจ๊บาก็จ่ายเงินให้ส่วนต่างที่เจ๊บาแกจะได้มากเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ยิ่งถ้ามีงานศพงานซากนี่งานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานใครขาดเหลืออะไรก็วิ่งมาที่ร้านเจ๊บาหมด แม้กระทั่งทองหยองของมั่นบางคนยังวิ่งมาเอาที่ร้านเจ๊บา เรียกได้ว่าเจ๊บาแกเป็นแก้วสารพัดนึกสำหรับชุมชนนี้ได้เลย บางรายแกก็ให้เขาผ่อนรายเดือนบางรายก็แล้วแต่สะดวกจ่ายทีละนิดทีละหน่อยแกก็ไม่ว่าเพราะดอกเบี้ยเนี่ยแกคิดรายวันอยู่แล้ว พวกลูกค้าก็เลยเพลิดเพลินเจริญใจ ยิ่งพวกของชำนี่ยิ่งแล้วใหญ่กะปิน้ำปลาผู้คนล้วนมาผูกขาดที่นี่ เพราะแกให้เชื่อได้ไม่มีจำกัดหนักเข้าอะไรนิดหน่อยแชมพูซองผงซักฟอกซองบาทสองบาทก็ยังเชื่อ พวกนั้นไม่รู้เลยว่าพวกตนกำลังตกหลุมที่เจ๊บาแกขุดล่อไว้จนมิดหัว หารู้ไหมว่าที่ ซื้อเชื่อไปทุกวี่ทุกวันนั้นแกคิดดอกทบต้นต้นทบดอกสมุดที่จดบันทึกของแกเพิ่มขึ้นเป็นปึกหนาขึ้นเรื่อยๆในช่วง 4-5 ปีแรกนั้นยังไม่มีรายไหนถูกขีดค่าให้เห็นเพราะว่าเจ๊บาไม่เคยหวงพวกที่จ่ายรายเดือนก็จ่ายกันไปตามปกติ ความใจกว้างของแก ยืดออกไปจนกระทั่งถึงการออกเงินให้กู้ที่ไม่มีขีดจำกัดใครเงินขาดมือทองพร่องกระเป๋าก็มาขอยืมแกได้ไม่มีอั้น ผู้ใหญ่แว่นจากไปไม่ทันถึงปีก็มีหนุ่มใหญ่ในเมืองมาติดพันเจ๊บา ซึ่งก็ไวไฟพอกันอยู่แล้ว ไม่ช้าไม่นานหนุ่มใหญ่คนนั้นก็ขับรถขนข้าวของมาอยู่ที่ร้านเจ๊บาด้วยเลย อยู่ไปอยู่มาเมียหลวงตามมาแวดแวดด่าที่หน้าบ้าน หน้าร้าน ผู้หญิงสองคนยืนด่ากันลงเล้งไม่มีใครยอมใคร เรื่องด่านั้นไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่ดัชนีชี้วัดความแพ้ชนะว่าโดยการจะอยู่กับใครของคนกลางซึ่งเจ๊บาก็กินขาดเพราะผู้ชายเนี่ยติดเจ๊บาแกจนไม่ยอมไปไหนเลยเป็นปี ผู้ชายคนนั้นคงจะอยู่กินกับเจ๊บามาอีกหลายปีก่อนที่จะถูกผู้หญิงคนอื่นจากถิ่นอื่นมาฉกตัวผู้ชายไปอีกที เจ๊บาแกก็ไม่ได้ตีอกชกหัวอะไรเพราะว่าผู้ชายจากไปก็เพียงแต่ตัวเท่านั้นส่วนรถราทองหยองข้าวของที่ติดตัวมาในแกริบเรียบ แล้วเจ๊บาแกก็คงทำมาหากินด้วยการออกเงินกู้แล้วก็ให้เชื่อรายเดือนต่อไป จนกระทั่งลูกเจ๊บาเริ่มไปโรงเรียนแล้ว เรื่องถึงเริ่มเกิดเมื่อมีลูกค้าหรือว่าลูกหนี้รายแรกมาขอใช้หนี้ที่ทั้งเชื่อทั้งยืมไปแล้วนั่นแหละ ว่ากันว่าคนมาใช้หนี้พอเห็นตัวเลขก็แทบจะตกเก้าอี้ไปเลย โอ้โหเฮ้ยข้าละอุตส่าห์วางใจเชื่อใจกัน ไม่เคยจดเคยหมายอะไรไว้ไม่รู้เลยว่าอีเจ๊บามันเล่นหนักขนาดนี้คนโดนเชื่อรายแรกบ่นอุบเพราะคาดไม่ถึงเจ๊บาจะมาเหนือเมฆ แค่ข้าวของในร้านที่ขยันมาเชื่อไว้ในวันเก่าก่อนทวีราคาค่างวดจนคนไม่เคยกลัวเงินเชื่อคนนี้เข็ดไปจนตาย ข้านึกว่ายังไงมันก็ไม่ถึงพัน แต่พอ มันเอารายการมาให้ กูแทบหงายผลึงเลย แกบ่นอุบสบถสาบานว่าที่ซื้อเชื่อไว้ให้ตายยังไงก็ไม่มีวันที่ยอดรวมจะเป็นหลายพันขนาดนั้น แต่ข้าเถียงไม่ออกว่าหลักฐานมันโต้งๆแต่ข้าไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าข้ามันโง่เองที่ไม่ยอมจดไว้ ใครอย่างโง่แบบข้านะถ้าอีแบบนี้ต้องเอาไอ้บันทึกนี่มายันกันให้เห็นถึงจะรู้ว่าใครมั่วกันแน่ แพ้ตั้งแต่ต้นมือแล้วไม่มีหลักฐานก็เอาหลักฐานอะไรไปยันกันนะ ผู้รู้กฎบัตรกฎหมายสาธยายความไม่ฟัง แพะรายแรกก็เลยถูกเจ๊บาบูชายันไปไม่มีใครรู้จริงว่า แกไปเชื่อของไปยืมเงินเจ๊บาด้วยเงินต้นเป็นเงินเท่าไหร่กันแน่ แต่ที่แน่ๆทั้งต้นทั้งดอกเจ๊บาแกฟาดไปเหนาะๆเกือบ 2,000 แล้วสำหรับค่าเงินเมื่อ 2-3 พันสมัย 30-40 ปีก่อนนี่ไม่ใช่น้อย เจ๊บาแกบอกว่าดีที่แกรอบคอบจดบันทึกไว้ทุกครั้งไม่อย่างนั้นก็คงขาดทุนยับเยิน แต่คนที่แพ้ย่อยยับก็คงจะเป็นบรรดาลูกค้าของแกนั่นแหละ แต่ก็ยังมีคนที่รอบคอบจดไว้บ้างแต่พอเอาบันทึกไปยันกัน คนที่คิดว่าตัวเองรอบคอบแล้วก็ยังหงายหลังพลึงอยู่ดีเพราะตัวรอบคอบน้อยกว่าเจ๊บา เจ๊บาแกมีคิดทบต้นทบดอกไว้อย่างที่บอกไว้แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ใครจะชนะแกได้ในเมื่อแกเป็นคนถือกฎนี้ไว้แต่เพียงฝ่ายเดียว คนแพ้ก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ไป พวกที่ร้อนๆหนาวๆน่าจะเป็นพวกที่เอาบ้านบ้างที่นาบ้างมาจำนองไว้กับเจ๊บา เพราะว่า ไม่มีโอกาสรู้เลยว่าตัวจะถูกคิดดอกยังไง เมื่อมีแพะรายแรกและรายที่สองถูกเชือดโอดโอยให้เห็นกันแล้ว คนอื่นๆก็ตะลีตะเหลือกมาขอดูยอดเงินของตัว เมื่อรู้กันแล้วก็แทบจะช็อกเพราะคาดไม่ถึงว่าเจ๊บาคนกันเองที่พวกตัวเชื่อใจและไว้ใจร้ายนัก เห็นพูดเพราะๆยิ้มทั้งหน้ายิ้มทั้งตาอย่างเจ๊บา จะเชือดพวกเขานิ่มๆอย่างนั้น พวกนั้นต่างก็วิ่งหาที่พึ่งกันขาขวิดเลย ที่พึ่งพาใครไม่ได้ก็ไปขอพระบ้างขอผู้ใหญ่บ้านบ้างให้มาช่วยพูดกับเจ๊บาให้แกใจอ่อนยอมลดดอกลดหนี้ให้ แต่มีเหรอที่เจ๊แกจะยอม นี่มันทางทำมาหากินของฉันนะ ขืนลดให้รายนี้แต่ไม่ลดให้รายนั้นฉันมันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมช่วยคนอื่นมากๆฉันก็อดดิอุตส่าห์ทำงานงกงกงกแต่ไม่มีผลตอบแทนในฉันจะทำไปทำไมอ่ะลูกฉันก็มีเหมือนกับคนอื่นเขามีแหละ ฉันนะยิ่งร้ายกว่าคนอื่นอีกนะอยู่ที่นี่ก็ตัวคนเดียวผัวก็ชิงตายไปแล้วมีผัวใหม่แม่งก็ไม่รักดีแล้วฉันจะทำไงไม่มีใครหาเลี้ยงฉันกับลูกสักคนฉันเลี้ยงลูกคนเดียวหนักหนาสาหัสแค่ไหนชาวบ้านก็รู้แล้วยังจะมาเอาเปรียบฉันอีกเหรอ ไอ้ที่เชื่อจากฉันไปนั่นก็เงินฉันจ่ายก่อนทั้งนั้นนะแต่ที่เวลาจะมาใช้คืนเนี่ยดันขอลดในส่วนที่ฉันจะได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันจะทำการค้าไปทำไมฉันทำเป็นโรงทานไม่ดีกว่าเหรอ เจ๊บาแกให้การฉอดในที่สุดทั้งพระทั้งผู้ใหญ่บ้านก็จำต้องล่าถอยไปไม่มีใครอยากจะยุ่งเรื่องนี้อีกนอกจากทั้งเตือนทั้งปรามว่า ต่อให้เดือดร้อนหนักหนาอะไรก็ให้พึ่งตัวเองมากๆพึ่งตัวเองไม่ได้ก็ให้วิ่งไปหาพี่น้องพึ่งพิงพี่น้องเครือญาติไม่ได้ก็วิ่งไปหาพระหาเจ้า หาผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือถ้ามันหนักหนาจริงๆไม่ได้จริงๆค่อยนึกถึงเจ๊บาเป็นคนสุดท้าย แล้วที่ย้ำกันนักกันหนาก็คือถ้าคิดจะซื้อแม้แต่น้ำปลาสักขวดถ้าไม่มีตังอยู่ในมือนี่อย่าได้เดินไปร้านเจ๊บาเด็ดขาด หลายรายเข็ดจนตายกับการเป็นหนี้เจ๊บา รายไหนรายนั้นที่หมดหนี้แล้วเหมือนกับพ้นนรก พอพ้นแล้วก็ต้องมีอันเจ็บอกเจ็บใจเพราะว่าเสียรู้หญิงต่างถิ่นคนนี้กันทั่วหน้า บางรายยอมเฉือนนาขายใช้หนี้ ขายซะ ดีกว่าจะไปเป็นหนี้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเจ๊บา บางคนก็ยังเป็นความกันอยู่หลายปีซึ่งกว่าที่บางคนจะหลุดจากการเป็นหนี้เจ๊บาได้เจ๊บาก็สบายตัวเหลืองอร่ามสุขปลั่งไปด้วยเครื่องประดับทำด้วยทองคำมีบ้านหลังใหญ่ไปแล้ว เจ๊บาเลิกทำการค้าและเซ้งร้านให้คนอื่นไปทำไปนั่งกินดอกเบี้ยจากพวกชาวบ้านเฉยๆระหว่างนั้นเจ๊บาแกเพลิดเพลินเจริญใจเหลือเกินทั้งแต่งตัวอวดร่ำอวดรวยเป็นที่สุดลูกชายที่มีอยู่คนเดียวของแกก็ปรนเปรอลูกซะจนเสียเด็ก แต่ใครจะไปว่าอะไรแกได้นอกจากมองตาปริบปริบปริบเพราะว่าเจ๊บาแกถือคติเหมือนกับคนรวยทั้งโลกที่ว่า คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด แกคงลืมไปว่าเงินที่แกเอามาใช้อีลุ่ยฉุยแฉกนั่นเป็นของพวกลูกค้าในร้านที่แกไปเบียดบังเข้ามาด้วยการค้าขายเอาเปรียบเขา คิดดอกทบต้นทบดอกออกเงินกู้ขูดรีดดอกเข้ามาในยามยากทั้งนั้นใครจะมาชักชวนทำบุญกฐินพระป่าอะไรก็อย่าหวังเสียให้ยาก อุ้ยเอาไว้ชาติหน้าได้มะชาตินี้ฉันยังมีเรื่องจะต้องใช้เงินอีกเยอะ แกบอกคนที่มาแจกซองทำบุญอย่างนี้เสมอ เงินฉันน่ะมีเอาไว้ใช้ชาตินี้นะชาติหน้าก็ส่วนชาติหน้าสิ น้อยครั้งที่ จะเห็นเจ๊บาที่วัดแกไม่ชอบไปวัดน่ะแกด่าว่าพวกไปวัดใส่บาตรทำบุญ ว่าโง่เชื่ออะไรในเรื่องไร้สาระชาตินี้ยังแทบจะไม่มีจะกิน แล้วยังคิดจะไปหวังไปรวยชาติหน้าคิดแบบนี้ไงถึงไม่สบายกันสักที พระที่วัดเนี่ยสบายจะตายไม่เห็นต้องทำมาหากินตื่นเช้ามาก็ขอเขากิน พวกไม่รู้จักคิดยังเอาเงินใส่ซองไปถวายอีกพระก็รวยเอารวยเอาคิดแค่นี้ก็รู้ว่าใครโง่ใครฉลาดและ เข้าสู่วัยกลางคนเจ๊บาก็ยิ่งอาการหนัก แกติดสุขในชาตินี้ซะจนมองไม่เห็นใครใครจะยากดีมีจนลำบากเหลือแสนแกมองไม่เห็นใครเลย ในหัวนี่เงินเท่านั้นแหละเงินคือพระเจ้ายามว่างก็ออกไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของดีๆมากินยามนึกสนุกก็ออกไปเที่ยวสนุกสังสรรค์ข้างนอก เจ๊บาแกไม่มีเพื่อน แกไม่คบใครเพราะกลัวคนอื่นจะมาแย่งใช้เงินของแกนั่นแหละยกเว้นว่าจะมีพวกหนุ่มใหญ่เมียเผลอพ่อร้างพ่อม่ายเมียตายหลงทางมาแวะเวียนรู้จักมักจีแกบ้างก็เป็นบางครั้งบางคราว แกก็ไปกับเขาไปทั่วว่าถือว่าไม่เสียหายอะไรแก่จนปูนนี้แล้วความสุขอยู่ใกล้เรื่องอะไรจะไม่ฉวยไว้กับตัวล่ะ เงินทองก็ไม่ได้จ่ายเองสักบาท คบกับ ผู้ชายพวกนี้ยิ่งคบก็ยิ่งได้จะหวงเนื้อหวงตัวให้น่ารำคาญไปทำไม เพราะว่าแก่ไปเนื้อตัวเหี่ยวหนังยานแล้วใครเขาจะมาแล ลูกชายแกก็เหมือนกัน ถูกเลี้ยงมาแบบหัวเท่ากำปั้นแต่รู้จักใช้ของดีๆแพงๆเป็นแล้ว ซึ่งเจ๊บาก็ไม่อั้นเพราะถือว่าเงินนี่ไม่มีวันหมดมีให้ใช้ก็ใช้ซื้อความสุขไปเรื่อยๆไม่รู้จักเผื่อแผ่แบ่งปันใครทั้งนั้น บ้านหลังใหญ่มีแต่เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันแกซื้อทุกอย่างที่มันเป็นความสุขในโลกนี้ เงินน่ะตายไปแล้วใช้ได้ที่ไหนแล้วแกบอกลูกชาย แล้วไม่ทันไรลูกชายก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไปชนตอม่อสะพานที่เพิ่งจะเริ่มสร้างกลายเป็นเจ้าชายนิทราอยู่เป็นปี เจ๊บามีเงินเป็นล้านล้านก็ช่วยให้ลูกชายแกกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ตอนนั้นเองที่เจ๊บาแกวิ่งหาพระหาเจ้าใครพูดอะไรบอกอะไรเชื่อหมด พ่อมดหมอผีสูบเงินแกเป็นกอบเป็นกำได้ก็คราวนั้นแหละ เจ๊บายอมทุกอย่างทั้งทำบุญต่ออายุให้ลูกแม้กระทั่งไปบวชชีพราหมณ์อยู่ที่วัด ตามคำแนะนำของพระบ้างของเจ้าพ่อเจ้าแม่บ้างแล้วก็ยังกระหน่ำทำบุญ อย่างชนิดเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว ตอนนี้เองที่ความเชื่อของแกกลับมาเข้ารูปเข้ารอย สำหรับเจ๊บาตอนนี้เงินไม่ใช่พระเจ้าอีกแล้วแต่เป็นความสุขที่จะได้เห็นลูกกลับมาเป็นคนเดิมต่างหากที่เป็นความปรารถนาสูงสุด ตอนนี้แกยอมแลกกับอะไรก็ได้เพื่อให้ลูกกลับมา แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะช้าเกินการไปเสียแล้วเพราะชั่วชีวิตแกไม่เคยทำบุญนอกจากทำบาปศีลห้าไม่เคยรักษาชีวิตไม่เคยเผื่อเหลือเผื่อใคร คำว่าเมตตากรุณาแกไม่รู้จัก ในชีวิตก็เลยไม่เคยช่วยใครที่ตกทุกข์ได้ยากซ้ำยังเป็นคนที่ทำให้คนอื่นก็ตกทุกข์ได้ยากอีกด้วย กรรมดีกรรมใหม่ไม่เคยทำไว้บุญเก่าที่เคยมีพอจะหมดมันก็หมดเอาดื้อๆก่อนเจ๊บาจะสิ้นใจหลังจากลูกชายหมดลมไปไม่ถึงปีนั่นเอง แกก็สำนึกได้ก็เลยยกทรัพย์สินบางส่วนคืนให้นางไฝ แล้วก็ส่วนที่เหลือมอบบริจาคให้วัดไปเกือบหมด ฉันไม่หวังโลกหน้าหรอกหวังแค่โลกเนี้ยตายไปโดยไม่มีกรรมติดตัวไปก็พอแกบอกอย่างนั้นแล้วก็สิ้นลมนะครับนั่นก็คือเรื่องราวชีวิต ของคนที่มีความคิดแปลกๆเจ๊บา สมควรที่จะเป็นอุทาหรณ์เป็นเยี่ยงอย่างนะครับให้ได้ระลึกนึกถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษกัน